สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Door bell B04 ครับกริ่งประตู ออดประตู หรือว่ากระดิ่งประตูนะครับ ก็เอาไว้สำหรับเรียกคนที่อยู่ภายในห้องนะให้เปิดประตูให้เรานะครับ ลักษณะการต่อวงจรตรงนี้ผมต่อสวิตช์กระดิ่งตัวนี้ ต่อตรงไปที่ตัว Door bell B04 นะครับ เหมือน Door bell B04 นี่อยู่ในห้องนะครับ ตัวนี้อยู่ด้านนอกห้องนะครับ ก็คนที่มาสามารถเรียก กดกระดิ่งเรียกคนข้างในให้มาเปิดประตูให้ได้นะครับ ทดสอบดูนะครับ ครับแล้วอีกระบบหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามีเครื่อง Access Control ในการสแกนคนเข้าออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องทาบบัตร เครื่องสแกนลายนิ้วมือ เครื่อง Access Control ต่างๆเลยนะครับ ที่มีรูปกระดิ่งหรือรูประฆังอยู่หน้าเครื่องแบบนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อไปที่ Door bell B04 ได้นะครับ เพื่อ เรียกให้คนข้างในเปิดประตูให้ในกรณีที่เราไม่มีรหัสผ่าน ไม่มีบัตร ไม่มีลายนิ้วมือ อยู่ในเครื่องนี้นะครับ เราก็สามารถเรียกให้คนข้างในนั้นเปิดประตูให้เราได้โดยการกดรูปกระดิ่งตรงนี้ หรือว่า กดตรงรูประฆังตรงนี้นะครับ